พื่อนกลับไปด้วยมึงอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยมึงอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยตำรวจเขาเล่นนะตำรวจเขาเล่นนะอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยอุ้มเพื่อนกลับไปเข้าไปข้างใน
มึงถอดเครื่องแบบไปกับกูบ่
โอ้
แบบไปกับกูบ่ไอ้พวกตำรวจไอ้พวกตำรวจ
เอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไป
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
เตรียมเราพิงนะเว้ยเตรียมตัวเตรียมเราพิงนะเว้ย
บัสไอ้บัสเตรียมไฟกับตำรวจบัสตามนั้นแหละมันเข้าเบลใช่ไหมมันเข้าเลเบลใช่ไหม
เลเบลมันอยู่เลเบลแฟมพี่เยอะมากเยอะมาก
เลเบลแฟมหรอหรือที่ไหน
ไม่ไม่มันมันอยู่เลเบลแฟมพี่
มันอยู่เลเบลแฟมมันตั้งมันตั้งขบวนที่เลเบลแฟมใช่ไหมโอเคพวกเรารอเลเบลบนจบโอเค
คือมันไหนมันตำรวจหรือมันมันมันในประเทศอะ
ตำรวจตำรวจเฮ้ยแต่ว่าเราต้องระวังไดมอนเฮดด้วยนะกูบอกไปก่อนนะเดี๋ยวมันช้อนหลังนะ
เพิ่มเคสเลยพี่
มันมาเพิ่มเคสให้เราเราเยอะเยอะมาก
จัดไปจัดไป
งงแต่แม่งเป็นพระเอกชุดตำรวจอ่ะก็หล่อจ้า
เฮ้ย
ไฟถือฮอไฟถือฮอแบบผ่านสถานการณ์บ่ดีพุ่งออกไปเลยนะครับ
เออถืออยู่ถืออยู่
วางวางเดี๋ยวกูจะแจ้งนะเดี๋ยวถ้าสมมติมันเคลื่อนเคลื่อนเข้าเลเบลเดี๋ยวกูจะบอก
สวัสดีครับ
เคลื่อนแล้ว
พี่เรามาไปแจ็คไปสร้างแก๊งเองเดี๋ยว
รอมีหน้าที่รอก็รอก่อน
มันไม่ไหวเราคนดูมันโง่จริง
ไอ้ห่อข้างบนนะ
ๆใช่กูขอไฟสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยก่อนที่จะไปพักคอสมธรรมดาก่อน
พอดับเครื่องเลยนะจากข้างบนอ่ะ
เอาแล้วพี่จะเอาแล้วเด้อ
คอแต่งมาแล้วพี่เปา
เยอะนะมาต่อนะ
มาแล้วมาแล้วนะ
เคลียร์ขึ้นรถหน่อย
ไอ้มามาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วลงเลยลงบวกเลยลงบวกเลย
เฮ้ยตำรวจเข้าแล้วไม่บอกเทียร์ดิตำรวจเข้าแล้วเฮ้ยตำรวจเข้าแล้ว
ตำรวจไปเล่นกับเพื่อนนะเว้ยอย่าแยกกันนะอย่าแยกหลุด
ลงไปพี่เฟรมลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงพี่เดี๋ยวรอรอจังหวะลงพี่มันไม่กล้ามา
บอกพี่บอกบอกบอกไม่ไม่มาไม่มาเอาเลยเอาเลย
อยู่ตรงไหนตบอยู่ตรงไหน
โทษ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 เอาดิเอาดิ
ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจคนคนรถมันชนหลบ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 น้องหลบหน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยเปายิงยาวเลยพี่
อาสามสี่หน่อยอาสามสี่หน่อย
ว่ามาหลังอาสามอาสามสี่อยู่ไหนอาสามสี่อ่ะ
อาสามสี่เขาอาสามสี่
พี่เดี๋ยวต้องเข้าอาสามสี่ว่ะพี่ปอแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องออกแล้วเราต้องออกแล้ว
เออออกไปเดี๋ยว
ซ่อมก่อน
พี่ซ่อมดิพี่ซ่อมดิ
ปั๊บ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 เฮ้ยมันวับวาบไงไม่รู้ว่าพี่เบาไอแปดไอแปดช่วยอาสามสี่หน่อยไอแปดน้องไอแปดดูอาสามสี่ให้หน่อย
มามาไปไปช่วยต่อไอ้ต่อไอ้ต่ออยู่ไหนต่อไอ้อาสามสี่อยู่ไหน
เออผมแอบอยู่พี่
โอเคเอาโอเคถ้าไม่ไหวบอกนะ
รถเล็กรถเลยคันหนึ่งนะไอแปดอะไอแปดช่วยบัมหน่อยดิ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
พี่พี่เปาไอโดประมาณนะ
โอเคโอเคโอเคพี่ไฟ
ไม่เกินสี่ทุ่มไม่เกิน
ไฟกันตัวเร็ว
ยื้อไปยื้อไป
ไหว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 
เฮ้ยกลับเข้าไปเอ็มดีกลับเข้าไปเอ็มดีกลับเข้าไปกลับเข้าไปมึงอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยมึงอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยมึงอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยตำรวจเขาเล่นนะตำรวจเขาเล่นนะอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยอุ้มเพื่อนกลับไปด้วยอุ้มเพื่อนกลับไปเข้าไปข้างใน เลเวลกูว่าย่ำแย่จัดเลยตอนเนี้ย
มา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 
ดันไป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 เอ็มดีดันเอ็มดีดันเทียดันเอ็มดีดันเทียดันเอ็มดีดัน
ดัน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 
เฮ้ยฟังตำรวจอยู่ชั้นสองนะตำรวจอยู่ชั้นสองด้วยนะตำรวจอยู่ชั้นสองนะ
เลยข้างหน้าก่อนข้างหน้า
มึงออกข้างหน้าก่อนมึงออกข้างหน้าก่อนไม่เป็นไรออกข้างหน้าก่อน
เอ็มดีเทียเอ็มดีชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าห่วงเลนชุบเพื่อนด้วย
นี่มันใส่เกราะหรือมันยังไงมันยิงไม่ล้มวะ
ไม่ไม่รู้พี่ใครเกวะ พี่เปายิงฟรีตัวหนึ่ง ข้างบน
มันไม่ล้มพี่
เพื่อนตาย
ไม่ล้มวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ล้มแล้วล้มหนึ่ง
ล้มแล้ว
ด้วยล้มอยู่ตรง
เฮ้ยตำรวจแม่งเยอะจัดเลยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ล้มล้ม
ไอแปดขึ้นดิเฮ้ยไอแปดขึ้น ไอแปดมึงวิ่งดิไอแปดวิ่งไปข้างในมึงรออะไร
เฮียระวัง
อุ้ยพี่เปาขับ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 แทนขับแทนขับแทนก่อนขับแทนก่อน
ตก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 
ตำรวจเขาเล่นกันอยู่ สมสามมาดา สนสามมาดาสนสามมาดาสนสามมาดา เอ้า
ไปแล้ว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 
ปลดยังปลดยังปลดยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยิงก่อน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  เอาคุณตำรวจ เขาเล่นอยู่
แทงดิแทงดิหลุดเดี่ยวไปเนี่ยแทงดิ ผมยก
ไม่ไม่ตายไม่ตาย เข้าไปข้างใน เอาตำรวจเข้าไปข้างในเอาตำรวจเข้าไปข้างใน เฮ้ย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  คุณตำรวจ เฮ้ยทางนี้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  ชิวชิวหวานเจี๊ยบโบเยวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเทียทีบแล้วทีบแล้ว ผมไม่ใช่ทีบกู
ฮัลโหลครับตำรวจ
เอาเฮ้ยเข้าไปไหนอ่ะ ไปปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันกลับมาน้องกลับมากลับมามาอยู่คนเดียวน้อง ขวามือขวามือขวามือหวานเจี๊ยบโบเยวหวานเจี๊ยบโบเยว เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยนะใครมีอะไรเข้าไปข้างในนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยดักหลังหน่อยดักหลังหน่อย รอบูกับพี่เลย
ไม่ไม่
รอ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 เลย
ไม่ต้องเข้าเลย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 
พี่เปาเราต้องเล่นเล่นไอ้นี่แล้วพี่
ไปพี่ไปไป ตายตายตาย
ข้างนอกมีนะข้างนอกมีนะเข้ามาข้างในได้นะเข้ามาข้างในได้เข้ามาข้างในได้ โอ้ยเอาใครเอา กูโดนอะไรวะ
อุ้มศพมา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 
เพื่อนโดนล็อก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 
กูโดนยิงว่ะเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยหน่อย ส้มสามมาด่ะ หวานเจี๊ยบโบเยวหวานเจี๊ยบโบเยว อุ้มศพไปข้างในหน่อยครับอุ้มศพไปข้างในหน่อยอุ้มศพไปข้างในหน่อยอุ้มศพไปข้างในหน่อย อุ้ยเอ้าใครชนกูวะ
มึงถอดเครื่องแบบไปกับกูบ่
โอ้
แบบไปกับกูบ่ไอ้พวกตำรวจไอ้พวกตำรวจ
เอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไปเอาศพเข้าไปหวานเจี๊ยบโบเยวหวานเจี๊ยบโบเยวล้มหนึ่ง ยิงให้เออหวานเจี๊ยบโบเยวหวานเจี๊ยบโบเยวหวานเจี๊ยบโบเยวเหลือเจี๊ยบโบเยว เอาดิเอาดิเอาดิไอ้เฮียกระสุนหลวงเอาดิมึงเอามันดิ เอาแล้วเป็นเฮียอะไรยิงไม่ล้มอ่ะ มันอยู่บนมันอยู่บน
ดันเยอะไม่ต้องดันเยอะไม่ต้องดันเยอะ
ไม่ต้องดันเยอะกลับเข้ามาหน่อยกลับเข้ามาหน่อยกลับเข้ามาหน่อยเทีย เอ็มดีกลับเข้ามาหน่อยกลับเข้ามาหน่อย ล้ม ล้ม เฮ้ยใครโดนจับอ่ะเข้าไปข้างในหน่อยเร็วเข้าไปข้างในหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยขึ้นมาบนข้างบนข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่บนอยู่บนอยู่บนดันเลยเราเยอะแล้วเราเยอะแล้วเยอะแล้วดันหน่อยดันหน่อย
เอาสุนหลวงนี่เอาสุนพระราช
กระสุนหลวงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เอาสุนพระราชทานดิ
ตะล้ม ล้มเอ้า ดันไปดันไป เฮ้ยเป็นที่อะไรยิงไม่ตายอ่ะ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วหวานเจี๊ยบโมเยหวานเจี๊ยบโมเยหวานเจี๊ยบโมเยมานี่หน่อยเร็วมานี่หน่อยเร็ว โอ้โห หวานเจี๊ยบโมเย โอ้กูอยู่คนเดียว เฮ้ยช่วยช่วยหน่อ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 ย ไอ้น้องยังอยู่กับพี่สองคนเองต้องรอนะ
ครับได้
อุ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ยตำรวจมันล็อกไวจังวะ ไอ้เหี้ย
ตายไปแล้ว
ตายปะวะ
ตายแล้วตายแล้ว
หวานเจี๊ยบโมเยหวานเจี๊ยบโมเยอิสมีป้าป้าอิสมี สงสารมาเด้อ สงสารมาเด้อ เหี้ยบัฟบทไม่สนลูกพี่ตำรวจครับพี่ตำรวจทำไมตีปืนบวกสีเหรอคุณตำรวจ คุณตำรวจครับคุณตำรวจตีปืนบวกสีได้เหรอคุณตำรวจ
อะไรนะครับ
ไม่คุณตำรวจมีปืนบวกสีด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้ยของจริงว่ะคุณตำรวจ ไม่แล้วอย่างนี้แล้วผมถามหน่อยเวลาคุณตำรวจไล่เคสผมคุณตำรวจก็เอาบวกสี่ยิงหรือเอา taser ยิงอะครับ
บวกสี่ครับส่วนมากผมใช้บวกสี่ครับ
เอ้าอ๋อผมก็งงว่าทำไมเออมันยิงแบบ taser บางทีมันยิงได้ไกลมันไม่มีเสียงอะแต่ว่าผมล้อแตกอะคุณตำรวจเข้าใจปะ
เสื้อม่วงไหน
อ๋อครับ
ครับเจอกันครับ
คนไหนครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ไม่เห็นศพอ่ะ
จะจบแล้วครับจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
เขาปล้นอะไรไปครับ
ข้างนอกครับ
แต่เขาอุ้มเข้ามาในเลเบลครับ
ใครปล้นวะ
มันอุ้มได้ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มเข้ามาในเลเบลได้ครับตำรวจแต่มันปล้นไม่ได้
มันปล้นไม่ได้เฉยดิอย่าไปปล้นอย่าไปปล้นนะอย่าไปปล้นนะอย่าไปปล้นนะ
ก็คือใครตำรวจตำรวจ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้